เป็นประธานในพิธีเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ กราบเรียนว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับมีนโยบายนะครับ เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญ ของวิกฤตประชากรซึ่งหนึ่งใน เรื่องสำคัญก็คือ สังคมผู้สูงอายุนะครับที่จะ ให้อาสาสมัครนะครับเข้าไปมีบทบาทสำคัญนะครับจึงเป็นที่มาของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะครับโดยกรมผู้สูงอายุนะครับอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุขั้น เบื้องต้น สิบแปด ชั่วโมง ก็มุ่งหวังที่จะให้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับมีศักยภาพในการที่จะ ครอบคลุมมิติในการดูแลผู้สูงอายุทั้ง ห้า มิติไม่ว่าจะเป็นมิติสังคมสุขภาพมิติเศรษฐกิจมิติสภาพแวดล้อมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ส่งผลให้อาสาสมัครเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุสามารถที่จะนำความรู้ไปช่วยเหลือนะครับ ผู้สูงอายุในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันนี้จำนวนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุมีถึง หกหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า คนในการดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศ ผลจากการปฏิบัติงานถือว่าเป็นที่ประจักษ์นะครับเป็นที่ยอมรับว่า อาสาสมัครสามารถที่จะปฏิบัติงานดูแลคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นพลังส่วนหนึ่งของสังคม สำหรับการจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่อพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้เสียสละทำคุณประโยชน์ต่อสังคมนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่อง หลักเกณฑ์การคัดเลือก ก็มีหนึ่งนะครับเป็นอาสาสมัครออกเป็นอพมเชี่ยวชาญผู้สูงอายุที่ปฏิบัติงานต่อเนื่องมาสองปีขึ้นไป สองเป็นผู้มีความประพฤติดี ไม่บกพร่องในศีลธรรม สามสมควรถือเป็นตัวอย่างและก็เป็นแบบอย่างที่ดี สี่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับในการดูแลพัฒนาศักยภาพคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับคดีความต่างๆที่เกี่ยวกับความผิดทางอาญา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุได้รับการคัดเลือกเชิดชูเกียรติจำนวน แปดสิบแปด ท่านประกอบด้วยอพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นจากสำนักงานพมจนะครับเจ็ดสิบหกคน และอพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุดีเด่นจากศูนย์ประสานงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเขตกรุงเทพมหานคร จำนวน สิบสอง คนผู้เข้าร่วมงานในวันนี้เป็นสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราช พระบรมราชินูปถัมภ์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพมจ ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในเขตกรุงเทพมหานคร ประธานชมรมอาสาสมัคร แห่งประเทศไทย ประธานชมรมอาสาสมัครเขตกรุงเทพมหานคร และประธานเขตเขตกรุงเทพมหานคร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานเชิดชูเกียรติและมอบแนวทางการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ มอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ และเข็มเชิดชูเกียรติดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับ